สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขู่ทุกคนนะครับพบพ่อกับจ่ากวางชาแนลนะครับพี่น้องครับมาครับพี่น้องครับเมื่อนี้เอาย่างเนื้อเสือครับมาฝากพี่น้องเนาะนี่ย่างแล้วล่ะครับบ่ได้เฮ็ดกระบวนการในพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ซอยไว้แน่นะครับเอามากินกับนี่ครับ หมากลิ้นฟ้าครับหมากลิ้นฟ้าเผา เนาะนี่หมากแตงเนี่ย ยอดผักกระเดาเนี่ยจังหน่อยนึงแล้วก็หอมหอมไปเรื่อยหมักทั่ว ขมยังไม่ได้ใส่พี่น้อง ใส่ขมก่อนเด้อพี่น้องก่อนนี่ ยาวพี่น้องยาวย่างเนื้อเสือครับมื้อเช้าไปตลาดมาพี่น้องเอ้ย ประมาณหนึ่ง เอา กระเทือนครับพี่น้อง <laughs> เพราะกระเทือนเนาะปรุงไว้แน่ละครับเหลือตั้งแต่ใส่ขมอย่างเดียว มามาพี่น้องมา ยาวยาวข้าวเหนียวโอ้ทรงสีเหนียวครับพี่น้องบ้านข้าวเหนียวติดมือเด้อพี่น้องเบิ่งแล้ว ปั้นบ่ได้หรอกครับอันนี้ จำเบิ่งก่อน อืม เปียกพี่น้องเอ้ย ติดมันนี่ เอามีดวางข้างล่างเนาะ โอ้ย่างคักพี่น้องเอ้ย ฝนตกบนมือแล้วครับเนี่ย มาแม่มาแม่มาแม่ โอ้ยน้อง ใส่หมักพริกทอดน้ำครับ อืมกระเทียมโทนด้วย โอ้ยจวดขาดขนาดพี่น้อง อืม ว่าได้ติดมันหน่อยๆ เขาปุ้ยพี่น้อง คงสีเหนียวพอละมั้งเขา อำลำพอดีแท้พี่น้อง ออกหวานๆนะครับกระเทียมโทนแซ่บพี่น้องครับ <laughs> เสียงผมกำลังสิมาแล้วล่ะพี่น้อง ผ่านไปได้มือนึงแล้วครับ กำลังติเข้าสภาวะปกติพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปฝึกมากกับสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตากแดดตากฝน กับปนกับก้อยกับเบิดเท่านั้นครับ งับออกก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะซอย ซอยจากนิดอีกหนึ่งนะพี่น้องเนาะ งับออกก่อน เอา ซอยมันมันกระคักเนี่ยพี่น้อง เออ เนื้อเสือพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม ย่างสุกแล้ว ต้องเคี่ยวกินนะพี่น้อง สีแห้งครับ หยาบเอาแบบมีเดียมมีเดียมพอดีครับพี่น้อง อืม เกิงสุกเกิงดิบเนาะ ไว้จักหน่อย อันนี้ไม่ได้ต้มครับไม่ได้เผาไม่กินวันนะ เกิดอยู่ข้างบ้านผมพอดีพี่น้อง หมากหนึ่ง หมากลิ้นฟ้า ต้นหนึ่งครับต้นเดียว แต่ว่าหน่วยดกดกพี่น้องเลย น่าจะเป็นเนื้อย่างเดียวซื้อนี่ ซื้อมาเจ็ดขีดพี่น้องเอ้ย ก็จะได้เป็นเจ็ดขีดนั่น ผมสั่งเครื่องโลเพิ่นซอยมาให้ผมเจ็ดขีดก็เลยเอามาเบิดเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องกินน้ำผมเลยครับ เอาพี่น้องครับกะเรียบร้อยเนาะครับเนาะเป็นย่างเนื้อเสือแก้มแจ่วขมแหน่บักพริกทอดแหน่กระเทียม ธรรมดาแล้วก็กระเทียมโทนนะครับหมากลิ้นไหมนะครับหมากลิ้นฟ้านี่แหละเนาะเผา เนาะโอ้แซ่บพี่น้องหลาย แซ่บคักตากับเห็ดแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนท้ายของคลิปนะครับกะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมจากผมมาโดยตลอดนะครับมักกะกดไลค์นะครับถูกใจกะกดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งจังสิบ่พลาดทุกๆคลิปของจากวงนะครับ พบพ้อกันใหม่มื้ออื่นจากวงเสียวหยังมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ